และนี่คือไม้เซลฟี่อเนกประสงค์ที่ผมได้มา วัสดุเป็นพลาสติก ขนาดเล็กพกพาสะดวก พับได้ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้น สามารถกางได้ถึง สองร้อยยี่สิบห้า องศา ด้านบนนะครับ ตรงนี้สามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศา ใส่โทรศัพท์แบบแนวตั้งได้ หรือจะวางแบบแนวนอนก็สามารถทำได้ ตัวก้านสามารถยืดออกเพิ่มขนาดความสูงได้ ส่วนตัวด้ามจับนะครับ ตรงนี้สามารถดึงออกเป็นขาตั้งแบบสี่ทิศทางแบบนี้ได้เลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยตอนที่เรายังไม่ยืดออกนะครับ ความสูงอยู่ประมาณ ยี่สิบสอง เซน แต่พอเรายืดออกแล้วแบบนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดห้า เซนเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ อะไรๆก็ต้องเป็นมัลติฟังก์ชันไปหมดนะครับ นี่ขนาดไม้เซลฟี่เนี่ยก็ยังมีหลากหลายฟังก์ชันเลย ไม่ว่าเพื่อนจะใช้งานแบบเดินไปพูดไปแบบ vlog หรือทำคอนเทนต์ หรือแม้กระทั่งนั่งไลฟ์สดเนี่ยก็สามารถทำได้แบบง่ายๆเลยครับอ๋อที่สำคัญนะครับ ตัวเนี้ยมีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ สามารถรองรับทั้ง Android และ iOS ครับ เป็นบลูทูธเนี่ยสามารถสั่งการถ่ายรูปได้จากรีโมทได้เลยนะครับ แบบนี้ ใช้งานง่ายสะดวกไม่ยุ่งยาก ราคาเพียงแค่หลักร้อย หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ดูตรงตะกร้าที่ผมปักไว้ให้ได้เลย